พูดถึงเรื่องเจนะครับ
ครับ
วันนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่ก็ลงสนามในเจลีกแล้วก็ชนะไปได้2-1นะครับแต่ว่าไม่มีรายชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์ทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับซึ่ง รายชื่อของชนาธิปเนี่ยเอาจริงๆนะเมื่อ2สัปดาห์ก่อนก็พอหายเจ็บกลับมาก็ได้ลงอย่างต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยมันมีผู้เล่นที่เขาเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาแล้วก็ถูกส่งลงแทนเจวันนี้นะครับ
ครับ ก็วันนี้เนี่ยยิงตั้งแต่ต้นเกมนะเอาชนะคาชิมะแอนท์เลอร์ได้ 2-1คือจริงๆเราจะต้องยอมรับนะพี่ปูว่าวันนี้ถ้าใครได้ติดตามใน
ครับ
YouTube นะฮะ
อืม
วันที่มีเจลงเนี่ยแฟนบอลติดตามเยอะมาก
อืม ใช่ใช่ใช่
หลักแสนนะแต่พอไม่มีเจลงเนี่ยมัน
ครับ
down ลงมาครึ่งๆเลย
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะฮะ
ครับครับ
ในแง่การตลาดเนี่ยไงคนไทยก็ตามดูเจอยู่แล้วล่ะนะครับบ่นบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ หลายคน ใช่หลายคนถามว่าทำไมไม่มีเจพอทำไมมีเจแล้วชนะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่อยากให้มองแบบนั้นผมอยากให้มองว่าวันไหนที่มีเจแล้วเจจะไปสร้างสมดุลได้ตรงไหนบ้าง
ครับ อืม อืมอืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเจทำไมถึงไม่มีชื่ออาจจะมีอาการบาดเจ็บก็ได้
ครับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เจไม่มีชื่อเนี่ยถามว่านอกจากคนไทยจะให้ความสนใจแล้วเนี่ย
ครับ
ในญี่ปุ่นนะครับทวิตเตอร์ของนักข่าวที่เขาทำข่าวของฟรอนตาเล่อยู่บ่อยๆแล้วก็เขาบอกว่าเป็น
ครับ
tier หนึ่งนะฮะ
อืม
ของเป็นข่าววงในของฟรอนตาเล่เนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่กุนซือของฟรอนตาเล่เนี่ยไม่ส่งชื่อเจเขาบอกว่าดูจากสถานการณ์แบบนี้นะครับน่าจะเป็นการแข่งขันใน10นัดที่เหลืออยู่ที่สูงมากๆเพราะว่าตัวที่เจ็บก็เริ่มหายกลับมาละแล้วก็ยึดตัวจริงได้นะครับวันนี้พอส่งลงไปแล้วมันชนะด้วยนะครับ
ครับ กลับมา ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าประเมินว่าสถานการณ์ของเจเนี่ยในฤดูกาลเนี่ยจะเป็นสถานการณ์ที่ แข่งขันสูงซึ่งถามว่าผมแปลกใจไหมผมไม่ได้แปลกใจหรอก
อืม ผมมันทีมใหญ่ไม่แปลกใจ
นะครับ มันเป็นทีมใหญ่นะฮะแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญเจก็มีโอกาสแล้วก็เจอปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยอะไรด้วยคือฟุตบอลเนี่ยมันไม่สามารถที่ว่า เห็นว่าดีซื้อมาแล้วเล่นทีมนี้แล้วมันจะคลิกได้ทันที
ใช่ครับ
และการแข่งขันในทีมที่มันสูงมากๆเนี่ยพลาดก็ไม่ได้ละนะฮะก็ต้องสู้กันไป
แต่ว่าผม ใช่แต่ว่าผมแปลกใจพี่ปูว่าฟุตบอลที่เล่นใน11คนแรกแล้วสุดๆเลยในการโดน
ครับ
drop เนี่ย drop ออกจาก11คนแรกก็ต้องมานั่งสำรองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยส่งลงสนามอะไรประมาณนี้แต่ว่าการ
อืม อืม
drop นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นการ
อืม
drop ที่ถอยออกมาจากตัวจริงเลย
อืม
ถอยมาจากทีมเลยแบบนี้แต่ว่าผมก็ยังมั่นใจว่าเจจะกลับมาได้ซึ่งหลายคนก็มองว่าเดี๋ยวเกมสัปดาห์หน้าวันพุธเสาร์อาทิตย์อีก
ครับ อืมอืม
ซึ่งมันเป็นเกมที่วันนี้ฟอนตาเล่ต้องการทุกคะแนนจากทุกเกมนะครับต้องการ 3คะแนนจากทุกเกมเพราะว่า24เกมตอนนี้เนี่ยเขาเท่ากับ
ครับ
F มารินอสแล้วมีคะแนนตามอยู่แค่2คะแนน
อืม
46กับ48นะครับเขาอยู่อันดับ3ขณะที่อันดับ2เนี่ยซานเฟชเช่ฮิโรชิมามี47ก็จริงนะครับ 48 17 46แต่ว่าพวกเขาเล่นไป27เกม
ครับ อืม
เยอะกว่า3เกมพี่ปู
ครับคุณเดือนนอนบอกว่าฟอนตาเล่ตัวจริงหายเจ็บกลับมาหมดแล้วนี่คืองานยากสำหรับเจใช่แต่ผมก็ว่ามันก็ต้องต่อสู้กันไปแล้ววันนี้เนี่ยถ้าร่างกายเขาสมบูรณ์นะ
ครับ ครับ
เขาอยู่กับทีมมาระยะหนึ่งแล้วจนใกล้จะจบฤดูกาลแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการปรับตัวมันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรละจากนี้ไปก็คือเค้นความสามารถเค้นความสมบูรณ์ออกมามากที่สุดแหละ
อืม ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ